คุณพี่ชื่ออะไรแล้วก็ทราบข่าวยังไงกับที่วัดสระแก้วเรา
อ๋อชื่อพลินพรจันทร์ศรีสุขค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พลินพรค่ะ
พลินพร
ก็
อยู่ที่ไหนนะ
กรุงเทพ
กรุงเทพอยู่เขตไหนอะ
บางบอนค่ะ
อยู่บางบอนไปทางพระราม2แล้วเนาะ
ค่ะ
บางบอนแล้วทราบข่าวยังไงว่าที่วัดสระแก้วก็มีรักษา
ก็ ดูทางสื่อ TikTok ดูทาง
TikTok ดูของใครดูตัวอย่างของใคร
ก็มีหลายคนค่ะจำไม่ได้
อ๋อเข้าไปใน TikTok ใช่ไหม แล้วคุณพี่เป็นอะไรที่มาวันนี้
เป็นก้อนที่คอแล้วก็เป็นแผลในคอเป็น
เป็นก้อนเนื้อนี่นะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ก็ แต่ว่าคุณหมอยัง
แล้วก็
ไม่สรุปผลนะคะก็เลย
ไปตรวจแล้ว
ไปตรวจแล้ว
แต่หมอยังไม่สรุปผล
ยังนั ดอยู่นัดรอผลเป็น เดือนเดือนเกือบ2 เดือนน่ะถึงจะรู้ผล
อ๋อถึงจะรู้ผลนะฮะปีนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะแล้ว 48ค่ะ
48มันส่งผลอะไรใน ชีวิตประจำวันเราอ่ะ
ก็มันมีอาการปวดตลอดเวลาปวด
ปวดเหรอ
ข้างในแล้วก็ปวดที่ก้อนปวดข้างนอกด้วยค่ะ
อ๋อ
มันปวด
หมอยังไม่ได้ฟันธงวินิจฉัยว่าเป็นจากอะไร
ใช่
แล้วอาหารการกินพี่เป็นไง
ก็ต้องงดหลายอย่างของแสลง
งดเลย งดอะไรบ้าง
ก็ของหมักของดองของทอด
ของหมักของดองใครที่เป็นโรคภายในนี่ ต้องอย่างหนึ่งคือของหมักของดองเนี่ยมันไม่ได้เลย
ค่ะ
มันจะเป็นตัวหนึ่งไปเพิ่มเชื้อให้มันได้
ค่ะ
นะครับวันนี้ ตั้งใจมาหาหลวงพ่อเลย
ใช่ค่ะตั้งใจ
นะครับเชื่อเรื่องของสมุนไพรพยาไหม
ก็เชื่อค่ะ
เชื่อนะ
ค่ะ
ข้อแม้คือหนึ่งเราต้องเชื่อและศรัทธา
ค่ะ
แล้วก็ขอพรนะพอได้ยาจากหลวงพ่อแล้วต้องจริงจัง
ค่ะ
ตั้งปฏิฐานกับตัวเองว่า เราจะกินเพื่อปลดทุกข์ ให้รักษาตรงนี้ให้หาย ก่อนที่หมอจะฟันธงมาว่าอาจจะเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งในร่างกายเราได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็ขอให้หายนะครับวันนี้เบอร์โทรศัพท์อะไรฮะพี่จำได้ไหม
ค่ะ 0 090
090
6 3 ตัว
6 3 ตัว เลขท้าย4ตัวอะไร
2996
2996เลขท้าย4ตัวนะครับนะตอง6แล้วก็เลขท้าย
2996
2 2996วันนี้รับยาหลวงพ่อแล้วอย่าลืมไปอธิษฐานหลวงปู่
ค่ะ
เพื่อให้หายขอร่างกาย
ค่ะ
ขอให้เราปฏิบัตินะวันนี้ขอบคุณย้ำอีกครั้งหนึ่งชื่ออะไรนะ
พลินพรค่ะ
พลินพรอายุ
48
48มาจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพบางบอน
บางบอน
นะก็เราจะติดตามผลนะครับว่า เมื่อคุณพี่ได้รับยา สมุนไพรยาจากหลวงพ่อแล้วอาการจะดีขึ้นและที่สำคัญก็คือวันนี้เรามาบอกกล่าวเป็นวิทยาทานสำหรับผู้อื่นเพราะพี่เนี่ยเขาทราบข่าวจาก TikTok วันนี้ผมก็ทำ TikTok ของพี่เนี่ยขยายเป็นการบอกบุญ บอกบุญให้คนอื่นเขาหายเขาก็จะส่งบุญมาให้เราเราก็จะหาย นะเต็มใจที่จะให้ออกอากาศใช่ไหม
ค่ะเต็มใจค่ะ
ครับอันนี้ก็ขอบคุณนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ